ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 36 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
จากนั้นได้คุมตัวทุกคนไปให้พวกอำมาตย์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการพิจารณาคดีท้ายที่สุดพวกอำมาตย์กลุ่มนี้ได้ตัดสินใจประหารชีวิตกลุ่มโจรเหล่านี้ทั้งหมดพวกชาวเมืองที่มาร่วมฟังคำตัดสินแล้วก็เกิดข้อสงสัยที่ว่าผู้ใดกันที่จะออกมารับหน้าที่ในการประหัตประหารเอาชีวิตโจรกว่า500คนกันแน่ เมื่อเที่ยวแสวงหาสอบถามไปยังใครๆก็หาได้มีผู้ใดออกมารับอาสาที่จะจัดการลงมือประหารกลุ่มโจรเหล่านี้พวกชาวบ้านจึงกล่าวกับหัวหน้าโจรว่าท่านสมควรที่จะเป็นผู้เอาชีวิตพวกโจรในกลุ่มท่านทั้งหมดท่านจะ ได้รับการไว้ชีวิตและการได้ความนับถือจากพวกเราท่านจงกระทำการนี้เถิด แต่หัวหน้าโจรกลับปฏิเสธเพราะพวกโจรเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อถือและเคารพตนมาโดยตลอด ในขณะที่พวกโจรเองก็หาได้มีใครออกมารับหน้าที่เพราะต่างก็ไม่ต้องการทำร้ายกลุ่มคนพวกเดียวกัน พวกชาวบ้านจึงพากันเข้าไปถามกับนายตัมพทาธิกะผู้มีดวงตาพองเหลืองและมีเคราสีแดงเป็นคนสุดท้ายเพื่อให้รับหน้าที่นี้นายตัมพทาธิกะตอบกลับว่าได้ จากนั้นเขาก็นำอาวุธเข้าจัดการประหารชีวิตของกลุ่มโจรทั้ง 499 คนนี้จนหมดและเขาก็ได้รับ การไว้ชีวิตและการยอมรับนับถือจากพวกชาวบ้านจนเวลาล่วงเลยไปอีกพักใหญ่ชาวเมืองและคนของทางการร่วมกันไปดำเนินการจับกลุ่มโจรมาอีก500คนมาจากทางทิศทักษิณหรือทิศใต้ของเมืองนี้เองแล้วนำมามอบให้พวกอำมาตย์ที่มีหน้าที่ในการตัดสินคดีความท้ายที่สุดพวกอำมาตย์ได้ตัดสินให้ประหารชีวิตพวกโจรกลุ่มนี้ทั้งหมดพวกชาวเมืองก็เข้าไปถามหัวหน้าโจรรวมถึงโจรแต่ละคนทั้งหมดว่าจะมีผู้ใดยอมรับหน้าที่ในการประหารโจรในกลุ่มนี้หรือไม่ แต่หาได้มีใครในกลุ่มโจรนี้ยอมรับหน้าที่นี้ ในพวกชาวบ้านจึงถามกันในกลุ่มว่า ก่อนหน้านี้ได้มีชายคนหนึ่งในกลุ่มโจรที่ยอมรับพ้นที่นี้นั้น ตอนนี้เขาอยู่ในที่แห่งใดกันจนมีคนหนึ่งกล่าวว่าเดี๋ยวจะไปตามมาให้ ต่อมาเมื่อนายตัมพทาธิกะเดินทางมาถึงพวกชาวบ้านก็กล่าวว่าหากท่านยอมรับหน้าที่ในการประหารโจรกลุ่มนี้ทั้งหมดจะได้รับการยอมรับนับถือจากพวกเขานายตัมพทาธิกะกล่าวตอบว่าได้ จากนั้นก็นำอาวุธในการเอาชีวิตของโจรกลุ่มนี้จนหมด เมื่อกระทำการนี้เสร็จแล้วชาวเมืองเหล่านั้นจึงปรึกษากันว่าชายผู้นี้ดีจริง พวกเราสมควรตั้งให้เขามีหน้าที่เป็นเพชฌฆาตในการประหารชีวิต ของพวกโจรที่ถูกลงโทษประหารเถิดจากนั้นนายตัมพทาธิกะก็ได้รับหน้าที่นี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายตัมพทาธิกะนั้นได้กระทำการประหารพวกของกลุ่มโจรอีกคราวละ500 คนที่มีผู้คนนำมาจากทางด้านทิศตะวันตกบ้างทิศเหนือบ้างรวมแล้วในตอนนี้เองที่เขาได้ลงมือประหารชีวิตของพวกโจรไปแล้วกว่า 2,000 คนที่ถูกนำมาจากทั้งสี่ทิศด้วยวิธีการเช่นนี้ ต่อมานายตัมพทาธิกะก็รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตต่อเนื่องมาอย่างยาวนานบางวันเขาก็ประหารชีวิตโจร9 คนบ้าง2 คนบ้างอยู่ทุกๆวันโดยเขานั้นกระทำอยู่เช่นนี้ติดต่อกัน มาเป็นเวลา 55 ปีจนเมื่อเขามีอายุอยู่ในวัยชราแล้วเขาไม่อาจที่จะมีแรงใช้อาวุธทำให้ผู้ที่ถูกตัดสินลงโทษให้ประหารเหล่านั้นในคราเดียวเขาต้องใช้อาวุธทำร้ายยังโจรเหล่านั้น 2-3 ครั้งถึงจะทำให้สิ้นชีพลงได้ จึงเป็นการสร้างความทุกข์ทรมานต่อผู้ต้องโทษเหล่านั้นเป็นอันมาก ทำให้พวกชาวเมืองพากันมาปรึกษากันว่าบัดนี้สมควรที่พวกเขาจะหาผู้ที่จะมาทำหน้าแทนนายตัมพทาธิกะเพราะนายตัมพทาธิกะนั้นได้สร้างความทุกข์ทรมานต่อผู้ต้องโทษประหารเหล่านั้นนายตัมพทาธิกะสมควรที่จะสิ้นสุดจากหน้าที่นี้ได้ และด้วยการที่นายตัมพทาธิกะลงมือกระทำการประหารชีวิตพวกโจรทั้งหลายมาตลอด เขาจึงไม่ได้ของสี่อย่างคือการนุ่งผ้าใหม่การดื่มข้าวต้มที่เจือน้ำนมที่ปรุงด้วยเนยใสใหม่การประดับดอกมะลิแต่เช้า การลูบไล้ร่างกายด้วยของหอม จนเมื่อมาถึงวันที่เขาถูกปลดออกจากหน้าที่เพชฌฆาตเขาจึงได้บอกกล่าวกับคนในบ้านว่าท่านทั้งหลายขอพวกท่านช่วยต้มข้าวต้มผสมน้ำนมสดให้แก่เราและช่วยนำผ้าผืนใหม่ดอกมะลิและของหอมที่มีไว้สำหรับทาร่างกายไปยังท่าน้ำบริเวณด้านนั้นด้วยเถิด จากนั้นนายตัมพทาธิกะก็ ไปที่ท่าน้ำแล้วอาบน้ำล้างตัวเมื่อเสร็จแล้วก็นุ่งห่มผ้าผืนใหม่ประดับดอกไม้ลูบไล้ร่างกายด้วยของหอม